สวัสดีครับสายหมุนครับผมพบเจออีกเช่นเคยกับหมอเจี๊ยบสายหมุนนะครับวันนี้จะมาเปิดพัสดุอีกหนึ่งกล่องนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อสักพักนี้ครับ นะว่าในนี้จะเป็นอะไรนะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ส่งเหรียญมาขายให้นะครับ อ๋อเหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับหลังวัดพระแก้วนะครับผมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ พระเศียรเล็กนะครับนี่ฮะ สวยๆครับแบบนี้ครับผมท่านใดมีก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่เพจหมอเจี๊ยบสายหมุนครับรับซื้อนะครับสูงสุดสวยๆ สองพัน บาทครับผมแบบนี้นะครับ หลังวัดพระเศียรเล็กนะครับผม สวยๆ สองพัน บาทครับแบบนี้ครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ